ครับผมสวัสดีครับ ผมว่าใจยันสวยๆนะครับเที่ยงๆไม่ถ้าเบิ่งเขาทำลายภูเขาหรอกครับ โอ้ย หนางานเบาใจเลยครับ เขามากกว่าสั่งมาแล้วโอ้ รถแมคโคร เห็นมือซอยเลยครับนี่มั่งไปเครื่องเขาเรา เร็วแท้ครับ ไม่ได้เครื่องเขาเรามาซอยนี่ ก่อสร้างรวดเร็วทันใจ โอ้หลอมหลัง งานเร็วครับ จวดจัด ทาง อันนี้จะไปชิมุนบอลโลก วงขึ้นหนึ่งสอง ทางเขาโรงงานครับ ได้ครับผม มาแต่กับปั่นจักรยานครับนี่ออกกำลังเก่าแล้วเนี่ยจักรยานคู่ใจ ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ บ๊ายบาย เบิ่งรถสิบล้อก่อนครับครับ สลอกกันแล้วนี่รถแก้ดีนี่คันบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ย นี่เขาสร้าง เดี๋ยวที่ก่อสร้างนี่ เขาหดน้ำก่อนนะครับ ก่อนครับไปหาแนวมาแก้ไปนี่เฮ้าจวด